26 ปีของวัตสันครับ ผมมาในนามของผลิตภัณฑ์อาหารเสริมชี่ ที่เป็นพรีเซนเตอร์กับพี่เบิร์ดแล้วก็พี่ก้องครับ
เออ
น่ารักมากเลย
เหมือน วัตสันเป็นอีกหนึ่งช่องทางที่มีขาย
ช่วยกันซื้อตุ๊กตา
คือผมว่าด้วยตัว member ของวัตสันที่ตอบโจทย์อยู่แล้วนะว่าเป็น member ที่เยอะที่สุดแล้ว แล้วก็มี ฐาน อยากใช้คำว่าฐานแฟนนะเพราะว่ามันคืออารมณ์ฐานแฟนที่แบบว่า เป็นหนึ่งในร้านที่ผมเชื่อว่าอยู่ในใจใครหลาย ๆ คนอยู่แล้วครับวันนี้ก็เลยรู้สึกว่า ดีใจมาก ๆ ที่มีโอกาสมาร่วมแสดงความยินดี แล้วก็จะได้ถือโอกาสฝากตัวชี่ ไปด้วยเลยว่าแบบฝากถึงแฟนๆวัตสันทุกคนรวมถึงใครที่กำลังมองหาผลิตภัณฑ์อาหารเสริมที่ มีคุณค่าครบจบใน 3 เม็ดอะไรอย่างเงี้ย
ยังไม่
ใช่
ตัวละแค่200เองตอนนี้ก็ขายกันรัวๆไป
ผมว่าจริงๆแล้ว แม้แต่เวลาที่เราไม่ได้ทำงานหนักก็ช่วย แต่เวลายิ่งเวลาเราพักผ่อนน้อยอ่ะ มันจะเห็นค่อนข้างชัด สำหรับซี่นะครับ
ต่อแถวกันมาได้เลย
เออ26 ปีแล้วอวยพรนิดนึงค่ะ
ครับผมก็ 26 ปีนะครับ ก็ Happy Birthday กับวัตสันด้วย เป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่จริงๆจะบอกว่า น่ารักกับผมมาตลอดนะนี่ก็ไม่ใช่ครั้งแรกที่เราร่วมงานกับวัตสันก็อยากจะให้ยอดขายปังปังปังยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับผมแล้วก็อยู่คู่คนไทยไปอีกยาวๆเลยครับผมยังไงขอให้พี่ๆทุกคน แข็งแรงแข็งแรงแล้วก็เฮงๆครับ
สำหรับงานของต่อเองนะคะช่วงนี้เราก็จะได้เห็นหน้าต่อเยอะมากตามงานอีเวนต์ตามงานต่างๆเป็นไงคะ
ก็ดีใจที่ได้เจอพี่ๆเหมือนกันครับเพราะว่าช่วงนี้ผมยังไม่ได้เริ่มโปรเจกต์ใหม่ ก็จะยังมีเวลาได้มาเจอทุกคนอยู่
200 บาทได้ถ่ายรูปกับน้องฟิล์มด้วยนะ เซตนี้เหลือ2 นาทีแล้วนะ เดี๋ยวน้อง
คือจริงๆช่วงที่เราไม่เจอกันอะ แค่ผมอยู่ในกองเฉยๆผมแสดงอยู่อะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่ช่วงนี้ก็คือ 7 วันนี้เรียกว่าเต็มเลยไหม เอาจริง
อุ้ยก็อยากเต็มอยู่นะ
ๆเออ
ยังรับได้อีก มาได้อีก
จริง ๆ ได้ยันซ้อนเลยครับ ครับ
ปกติเราใช้ชีวิตในกองถ่าย
ปกติเรียกอย่างนี้ดีกว่าครับเวลาผมแสดงอ่ะผมจะให้ priority หรือให้เกียรติกองเสมอเพราะฉะนั้นเวลาวันไหนที่ผมออกกองถ่าย ผมจะไม่ค่อยวิ่งออกมางาน แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นงานสำคัญจริงๆจะออกมา
เรามันไม่มี
ต่อธนภพ100,001เท่มาก
ผมรู้สึกว่า เสียดายเสียใจด้วยบางครั้งแต่ การให้เกียรติสำหรับผมมันสำคัญกว่า เพราะว่า สมมติเราออกไปคนเดียวเนี้ย60ชีวิต ผมว่าบางอันมันก็ถ้าเรายอมได้เราอยู่ดีกว่า
ทุ่มเวลาให้กับงานเต็มที่
ใช่แล้วสถานการณ์ที่ผมได้มาตรงเนี้ย
5 ตัว 5 ตัว
ก็เพราะงานเหล่านั้นนะ
ตุ๊กตาไม่ใช่ปลาท่องโก
ถ้าไม่มีงานเหล่านั้นก็ยาก
ครับผมนะครับผมจริงๆก็เดินมา
ก็คือ section เวลาที่เรามีกองถ่ายอ่ะเราก็จะให้กองอันดับแรกแล้วก็งานอีเวนต์ก็ตามช่วงเวลาที่เราว่างใช่ไหม
มีแพลนไหม ไม่มี ไม่มีเอาออกจากตู้ไม่ได้ ใช่ครับผม
ใช่จริงๆแม้แต่พี่ๆลูกค้าเองอ่ะก็จะรู้สไตล์ผมอยู่แล้วว่าแบบเราก็จะเรียง
นะ มาได้เลยนะครับแถวๆนี้ก็มานะฮะเดี๋ยวเซตต่อไปจะมีใครบ้าง
priority ไว้อะไร
โอเค
แฟนๆก็จะแบบ
เวลาใกล้จะหมดแล้วนะฮะสำหรับ
story ก็เห็นเท้าบ้างล่ะ
น้องวุ้นนะครับ ฟิล์มนะครับแล้วก็ออกแบบนะฮะอยู่ตรงนี้กัน3คนใครอยากซื้อจากมือทั้ง 3คนมาได้เลยนะบัตร
ไม่เคยเห็นอะไรเป็นรูปร่าง ช่วงไหนเห็นอะไรอย่างนั้นคือถ่ายเห็นพระอาทิตย์เห็นเมฆอย่างเงี้ย ถ่ายไม่อยากให้เห็นเดี๋ยวเราเห็นทีเดียวอะไร
อ่าอ่ะแล้วลุยงานเยอะขนาดเนี้ยเรื่องสุขภาพอ่ะ
ใช่ครับ ถูกต้อง
ก็มีชี่คอยช่วยดูแลครับ
อืม
ก็ดี
ขายของเลยอ่ะ
ขายของเก่งมาก
นะฮะ เดี๋ยวเซตต่อไปจะเป็นคุณหมอโอ๊คนะครับซีซี่แล้วก็น้องมิ้นนะครับ
ไม่ก็ ผมก็ พยายามดูแลตัวเองมากขึ้น
ก็เตรียมตัวมา
เออ
อาการที่เคยเป็นไม่เป็นแล้วใช่ไหมต่อ
standby รอได้เลยนะครับ
เพราะก่อนหน้านี้เราบอก
อะ
เอา
มันมีเรื่องที่เรานอนน้อยแล้วเจ็บตาด้วยอะไรอย่างเงี้ย
วูบอ่ะ
ครับผมนะฮะ
ที่เรานอนน้อยแล้วมันเป็นเรื่องเยื่อตาสักอย่าง
อ๋อ อันนั้นมันเป็นตรง ผมเรียกไม่ถูกแล้วอ่ะมันหายแล้วมันก็เลยเรียกไม่ถูกแล้ว
เออ เออ
อาการวูบไม่มีแล้วเนาะ
ช่วงนี้จริงๆถือว่าผมได้พักเยอะกว่าตอนออกกองถือว่าแบบเรามีเวลาพักผ่อนมากขึ้น
หลังจากนี้จะได้เห็นไปอีกยาวๆแค่ไหนคะก่อนที่จะกลับเข้าไปในกองละคร
จริงๆตอนนี้ก็เร่งแหละครับจริงๆก็อยากสรุปโปรเจกต์ต่อไปให้ได้ไวที่สุดเพราะว่า ผมก็คิดถึงการแสดงเหมือนกันอยากกลับไปแสดงด้วยแต่ไม่ได้แปลว่าไม่อยากออกงานนะ อยากมาเรื่อยๆเลยครับอยากมาเจอทุกคน
จะเป็นหนังหรือละครคะโปรเจกต์ต่อไป
อะไรครับ
จะเป็นหนังหรือละคร
คิดว่าน่าจะยังอยู่ทีวีบอกได้ประมาณนี้อยู่